เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะที่รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่สามมีนาคมที่ผ่านมา ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและวันเสาร์เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันนะคะ ขอแสดงความยินดีสำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันพุธที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีเลขมงคลดังนี้ สี่หนึ่งศูนย์เก้าหก สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้การงานเจริญก้าวหน้าดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่ หรือได้รับโปรเจกต์งานใหม่ๆ ส่วนในเรื่องของการเงินมีรายได้เพิ่ม ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำดีหรือทำบุญกับพ่อแม่ อายุพ่อกับแม่เป็นสื่อของคุณในช่วงนี้ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ สี่สามหกสองหนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายที่อยู่ มีดวงการเดินทางในช่วงนี้นะคะสำหรับในด้านของการเงินนะมีเงินเข้านะไม่ขาดหมุนเงินได้ เงินเข้ามือซ้ายออกมือขวา ถึงแม้มีภาระค่าใช้จ่าย แต่คุณก็ยังหามาจ่ายได้ การเงินยังหมุนไปได้ดีนะคะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ถวายค่าน้ำค่าไฟวัด ร่วมซื้อที่ดินถวายวัด หรือสร้างห้องน้ำ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ หนึ่งสี่ศูนย์ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังถ้าคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้ระวังเรื่องอารมณ์ การตัดสินใจ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ กับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วน เกิดอุบัติเหตุ หรือต้องซ่อมรถ ซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมาหากิน สำหรับในด้านของการเสริมดวงคนวันอังคารนะคะ ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่คุณเข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร หนึ่งหกสี่เจ็ดแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังจะมีปัญหาในที่ทำงาน ถูกคนติฉินนินทา ทรยศหักหลัง อย่าใช้อารมณ์วู่วามในการตัดสินใจ อย่ารีบร้อนออกจากงานนะคะ ส่วนการค้าการขายช่วงนี้ก็ค้าขายไม่ค่อยดีถูกหลอกให้ซื้อให้เซ้งร้าน หรือช่วงนี้อาจจะลูกค้าน้อย ในด้านของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเพราะบริวารนะ โดนคนโกงเงินนะคะ หรือเสียดอกเบี้ยเยอะ หรืออาจจะต้องใช้หนี้แทนคนอื่น สำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนพุธกลางวัน ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับตามโรงเรียนต่างๆ ทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สองตัวท้าย สามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน หนึ่งแปดสี่เจ็ดสอง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานหนักและได้ผลประโยชน์น้อยได้เงินน้อยหรือคุณมีความอึดอัดในการทำงานทำงานได้ไม่เต็มที่ถูกขัดขวางหรือคุณมีศัตรูนะคะให้ระวังในเรื่องของการเงินด้วยนะคะช่วงนี้ถ้ามีคนยืมเงินของคุณอาจจะถูกเบี้ยวถูกโกงการลงทุนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีสำหรับเรื่องของการเสริมดวงนะคะให้ทำบุญกับคนพิการหรือคนตาบอดหรือทำดีกับคนใกล้ตัวกับคนรักเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่ออายุคนรักเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืนหนึ่งห้าหกสองแปด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะช่วงนี้คุณจะมีข่าวดีเรื่องงานสำหรับท่านใดที่ว่างงานอยู่นะคะส่วนคนทำงานประจำก็ทำงานไปได้เรื่อยๆนะคะมีความสุขกับการทำงานดีถ้ามีปัญหาในเรื่องของงานสามารถแก้ไขหรือจัดการได้มีคนช่วยเหลือส่วนในเรื่องของการเงินนะคะจะได้เงินก้อนเงินมรดกหรือเงินจากกรมธรรม์ในด้านของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะช่วงนี้ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อเลขที่บัตรคิวโรงพยาบาลหรือธนาคารที่ไปช่วงนี้เป็นสื่อหรือคุณจะดูในแอปพลิเคชัน Mthai สถิติหวยลาวที่ออกบ่อยก็อาจเป็นสื่อของคุณในช่วงนี้สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัสหนึ่งสองศูนย์แปดหก ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการทำงานถ้าต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นการทำงานเป็นทีมนะคะอาจจะมีปัญหาติดขัดนะเพื่อนในกลุ่มเพื่อนในทีมนะหรือสมาชิกอาจจะป่วยหรือไม่สบายทำให้งานติดขัดงานล่าช้าคนค้าคนขายช่วงนี้ยอดขายไม่ดียอดขายตกนะคะลูกค้าซื้อน้อยส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะไม่ควรลงทุนเพิ่มในช่วงนี้บริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์หนึ่งสองศูนย์แปดเก้า สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะดวงของคุณมีโอกาสเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพย้ายบ้านย้ายร้านย้ายที่ทำงานส่วนในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองหรือคนในครอบครัวสำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะคนวันเสาร์ให้ทำบุญลงศพทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อหรือถ้ามีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตช่วงนี้อายุของเขาก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์หนึ่งสามห้าเก้าแปด สำหรับในการเสี่ยงโชคนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันหรือจะดูในแอปพลิเคชัน Mthai มีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยอยู่ในนั้นคุณสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะเลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ